สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่702นะครับ702นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ702นะครับ รายการละ300 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ0849037676นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็น สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับหมายเลข1นะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับหมายเลข1นะครับ ไปหมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จเก่าหมายเลข2นะครับ หมายเลข3นะเป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ ยันคมชัดนะครับติดชัดเจนนะครับ หมายเลข4นะครับเป็นสมเด็จ หลังตาแผ่นดินนะครับหมายเลข4นะครับ หมายเลข5นะครับเป็นพระกิ่งสมเด็จย่านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับต่อโค้ดแล้วก็มีหมายเลขนะครับ กิ่งสมเด็จย่าหมายเลข5นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับปี18นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ มีจานนะครับ พระกิ่งคลองตะเคียนนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อผงนะครับหลังแบบนะครับ ลงรักนะครับหมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ สภาพใช้นะครับ หมายเลข10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับเนื้อทองผสมนะครับ11นะครับเป็นขุดสะหลวงปู่เผือกนะครับ หมายเลข12นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อขันนะครับวัดนกกระจาบนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกนะครับสภาพสวยนะครับเนี่ยครับ มียาขัดแดงๆอยู่นะครับหมายเลข13นะครับ เนี่ยคมชัดนะครับ14นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองประหมอเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข15นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทาวัด ไอ้หลวงพ่อไปนะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ สภาพใช้นะครับ เขาเจาะหูมานะครับ16นะครับเป็น กิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ ข้างล่างเป็นโคตรศาลานะครับ17นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมหยดน้ำนะครับ 18นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับผงนะครับวัดปราสาทนะครับ หลวงปู่ทวดวัดปราสาทเนื้อดำนะครับ ใน18นะครับ หมายเลข19นะครับเป็นพระพุทโธน้อยเนื้อผงนะครับ20นะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ21นะครับ เป็นรูปพระพุทธนะครับ นี่ครับข้างหลังเขาเขียนว่าหลวงพ่อหลิวนะครับ ด้านหลังนะครับ รุ่นสร้างอุโบสถนะครับหลวงพ่อ อะไรไม่แน่ใจเหมือนนะครับ หลวงพ่อลือด้วยนะครับเนี่ย อ่านไม่ออกนะครับหมายเลข22ครับเป็น หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ23นะเป็นสมเด็จหลวงพ่อจันทร์นะครับวัดฉลกหลำสุราษฎร์ธานีนะครับ สมเด็จหลวงพ่อจันทร์นะครับหมายเลข23นะครับ วัดฉลกหลำนะครับหมายเลข24นะครับเป็น ชินราชนะครับใบเสมาเนื้อตะกั่วนะครับชินตะกั่วนะครับ26นะครับเป็นพระวัดท้ายตลาดนะครับ 27นะครับ26นะครับต่อไปหมาย26นะครับเมื่อกี้25นะครับ นี่26นะครับเป็นพระกิ่ง เฉลิมพลหลวงพ่อคูณครับเนี่ยปริสุทโธนะครับกิ่งเฉลิมพลหลวงพ่อคูณรุ่นแรกนะครับ เฉลิมพลหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ27นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับพิมพ์ประภามณฑลหลวงปู่ศุขนะครับหลังจานนะครับ28เป็น แจกแม่ครัวหลวงปู่ศุขนะครับ29ครับเป็นเสาห้าหลวงพ่อเปิ่นปี36นะครับ เป็นตะกรุดเงินนะครับฝังพลอยนะครับ ปี36นะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับตะกรุดเงินนะครับ30นะครับเป็น ขุนแผนนะครับหลวงพ่อธรรมโชตินะครับ ปี16นะครับ หลวงพ่อธรรมโชตินะครับ ขุนแผนหลังลูกเหมือนครับ หลวงพ่อธรรมโชติค่ายบางระจันนะครับนี่ครับ ปี16นะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ